ฟรีดาวน์อีกแล้วนะครับทุกคนและดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับวันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้เท่านั้นเลยนะครับทุกคนแล้วข้างๆผมนี้ก็คือ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบหก นะครับผมขายเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นแล้วคันนี้จัดส่งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับล้อ ซี อี ยี่สิบแปด แบบนี้แล้วก็คันนี้ความพิเศษหนึ่งอย่างของเขานี่คือเป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองนะทุกคนบอกได้เลยว่าหายากมากๆเกียร์ธรรมดาแบบนี้ราคาเท่านี้รถใหม่ๆแบบนี้วิ่งหลักหมื่นเช่นเดียวกันนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับยังสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สิบสอง เดือนหรือว่าขับฟรี เก้าสิบ วันได้เลยนะทุกคนไม่หมดเพียงเท่านี้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะทุกคนยังมีฟรีประกันภัยรถยนต์ หนึ่ง ปีเต็มนะครับประกันชีวิต หนึ่ง ปีเต็มแล้วก็ประกันช่วยเหลือฉุกเฉิน หนึ่ง ปีเต็มแล้วก็ประกันเครื่องยนต์เกียร์และกล่อง อี ซี ยู อีก หนึ่ง ปีเต็มเลยนะทุกคนโอ้โหเป็นไงจุใจไหมเลยฮะสำหรับของแถมต่างๆนานามากมายเหล่านี้นะทุกคนใครที่สนใจอยากซื้อรถตอนนี้ใช้ปีใหม่ปีนี้นะครับก็อย่าลืมโทรเบอร์ผมด้านล่างนี้เลยนะครับโทรหาผม โทรมาโทรมานะครับแล้วเจอกันในงานนะครับผม
รับประกันคุณภาพรถ บริการหลังการขาย หนึ่ง ปีเต็ม ฟรีประกันรถยนต์ ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ฟรีประกันชีวิต ทั้งหมด หนึ่ง ปีเต็ม และของแถมอื่นๆอีกมากมาย เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด